ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าค่ะ เราก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดอยู่ในพื้นที่ใด เราก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พลเอกจีรัตน์ บุญชยาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ เดินทางมาตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วย ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่บ้านโคกพัฒนาตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยได้รับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งพบปะพูดคุย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งได้แนะนำการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในการทำงานให้เป็นไปในทางเดียวกัน โดยเน้นผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเป็นหลัก จากนั้นได้เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ของหน่วย เพื่อทราบความคืบหน้าของการปฏิบัติงาน และแนะแนวทางในการปฏิบัติงาน ให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไป ภารกิจต่อไปนะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบอุปกรณ์กีฬาและสิ่งของอุปโภคบริโภค แก่เยาวชนสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตในกิจกรรมช่วยเหลือประชาชน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหม ครบ 135 ปี ณ สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด -19 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ